สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer อีกเช่นเคยครับ มาในโหมด
หมาป่าเดียวดายกันนะครับ ก็สวัสดีครับ เราซื้ออาวุธนี้ ตาย <laughs> อ้อมหลังเลย
<laughs> เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก เยี่ยมมากเลย หัวแตก หัวแตก อ้อขาได้อ้อขาคิ้วได้ อันนี้สีใส่ พูดหน่อย ฮัลโหล
ฮัลโหล
อืม <laughs> ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว ระเบิดไปกินก่อน
นู้นมันอยู่ทางนู้นน่ะ
ฮะ
นี่
<laughs>
ตายเลย ยู วิ่งปะทะศัตรู เออมันยิงหัวยิงแตก ตาย ยิงตัวนั่นแหละเลือดมันเหลือครึ่งนึง
ว้ายก็ยังมาถึงสินี่ ว้ายภาระหลายเถอะ
เออนั่นแหละโอ้ มันสะท้อนกลับ โอ้แต่บอก มันขึ้นไปแล้ว ยิงมา ยิงมาถึงอยู่อ่ะยืนนิ่งๆแบบนี้ นี่ แล้วก็ตาย ประตูสู้อาวุธเราจะได้อาวุธอะไร อาวุธปืนไฟกับลูกซอง ตายหนึ่ง
ว้า
นี่ ยูฮู เต้นโชว์
โชว์คนเดียวเลยนะ
สำหรับที่นี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์และติดตามครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคจบ